ในโลกวรรณกรรมที่เต็มไปด้วยเรื่องราว และแนวคิดที่หลากหลาย มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ไม่เพียงแต่ทำให้เราตื่นตะลึง แต่ยังเปิดประตูสู่การคิดค้น และนวัตกรรมใหม่ๆ หนึ่งในนั้นคือ แมรี เชลลีย์ ผู้แต่งหนังสือ Frankenstein ที่เป็นผลงานที่เปลี่ยนโฉมหน้าวรรณกรรมวิทยาศาสตร์ และสะท้อนถึงความกล้าหาญในการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องราวของ แมรี เชลลีย์ นักเขียนหญิงผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุค หนึ่งเก้า ที่สร้างสรรค์ผลงานวรรณกรรมที่เป็นมากกว่าแค่การเล่าเรื่อง แต่เป็นการวางรากฐานให้กับนิยายวิทยาศาสตร์ที่เรารู้จักในปัจจุบัน แมรี เชลลีย์ไม่ใช่เพียงแค่ผู้หญิงธรรมดา ในยุคที่การสร้างสรรค์วรรณกรรมยังถูกครอบงำโดยผู้ชาย แต่เธอกล้าที่จะนำเสนอแนวคิดที่แตกต่างและท้าทาย Frankenstein ไม่ใช่แค่เรื่องราวของสัตว์ประหลาดเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ การเล่นกับพลังธรรมชาติ และการผลักดันขอบเขตของการค้นพบ ในขณะที่โลกในยุคของเธอยังไม่พร้อมสำหรับนิยายวิทยาศาสตร์ แมรี เชลลีย์ก้าวข้ามขีดจำกัดของวรรณกรรมในยุคนั้น เธอเขียนเรื่องที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อน การนำเอาแนวคิดของวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีมาเชื่อมโยงกับวรรณกรรม ทำให้เธอกลายเป็นนักเขียนที่เป็นผู้บุกเบิก และสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเขียนรุ่นหลัง แมรี เชลลีย์ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักเขียนที่เขียนนิยาย แต่นวัตกรรมและการคิดนอกกรอบของเธอ ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับทั้งวงการวรรณกรรมและวิทยาศาสตร์ การกล้าสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และนำเสนอแนวคิดที่ท้าทาย ทำให้เธอกลายเป็นตำนานที่ยังคงมีอิทธิพลต่อโลกในปัจจุบัน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปในวันนี้ หากคุณได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของแมรี เชลลีย์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต เพื่อรับชมเรื่องราวที่น่าสนใจเพิ่มเติม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ